ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะนำนะครับเหรียญหายากค่อนข้างนะครับ หายากมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เหรียญที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเหรียญนี้ผมเคยได้นำเสนอไปแล้วนะครับ เป็น 5 สตางค์ปี 2500 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ผสมทองคำอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ผลิตก็ 6 ล้านกว่าเหรียญนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านใช้นะครับ ตอนนี้ขายกันอยู่ก็ประมาณ20-25 บาทนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ ถ้าท่านผู้ชมมีก็ขายได้นะครับ ประมาณ 20-25 บาทนะครับ วันนี้ไม่ได้คุยกันถึงเนื้อทองเหลืองนะครับ หรืออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ วันนี้เราคุยกันถึงเหรียญที่ค่อนข้างหายากนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูข้อมูลก่อนที่เราจะไปดูเหรียญจริงกันนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญนะครับเป็น 5 สตางค์เหมือนกันนะครับ ปี 2500 นะครับ แต่เป็นเนื้อดีบุกครับ ซึ่งเนื้อดีบุกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่รู้จำนวนผลิต ไม่รู้ว่าผลิตเท่าไหร่นะครับ แต่ราคาเนี่ยพุ่งไป 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ผมซื้อมาแล้วเหรียญนี้นะครับ ราคา 2,000 ไม่ต่ำกว่า 2,500 ครับบอกได้เท่านี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,500 เหรียญนี้เขาบอกว่าเป็นเหรียญตัวอย่าง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่า ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนทราบนะครับ ว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่านะครับ ใส่คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เราจะได้มาศึกษาไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่ได้ยินมาคือเขาบอกว่ามันเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ ปั๊มเป็นเนื้อดีบุกก่อนที่จะถูกนำไปปั๊มจริงเพื่อนำไปใช้นะครับ ในการเป็นเนื้อทองแดงและก็เนื้อทองเหลืองนะครับ เขาก็เลยปั๊มเป็นเนื้อดีบุกเพื่อทดสอบดูก่อนอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าราคามันแค่ 2,000 นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหรียญตัวอย่างจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญตัวอย่างจริงราคามันควรที่จะพุ่งไปมากกว่านี้เยอะครับ อาจจะราคาพุ่งไปเป็นแสนนะครับ คิดว่านะครับ ผมก็เลยยังไม่แน่ใจยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราทราบข้อมูลแล้วนะครับ ก็คือเป็น 5 สตางค์เนื้อดีบุกนะครับ น้ำหนัก 1.25 กรัมนะครับจำนวนผลิตไม่รู้นะครับ ราคาจริงไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเหรียญจริงกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเหรียญจริงนะครับเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมานะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งเกรดด้วยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ 5 สตางค์นะครับปี 2500 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนนะครับ เนี่ยปี 2500 นะครับ 5 สตางค์นะครับเดี๋ยวขอปรับมุมนิดนึงนะครับให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ นี่ 5 สตางค์นะครับ มีตราแผ่นดินนะครับ ตราแผ่นดินชัดเจนนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าแทบจะยังไม่มีรอยสึกหรอเท่าไหร่นะครับ มีบ้างแต่ว่าก็ไม่เยอะนะครับ นี่ ก็มีผิวด้วยนะครับผิวประหลอดนะครับส่งเกรดอาจจะยังพอได้ลุ้นเกรดนะครับเหรียญนี้นะครับ ทีนี้เหรียญนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเผื่อท่านผู้ชมลืมนะครับเหรียญนี้ต้องน้ำหนัก 1.25 กรัมนะครับถึงจะมองได้ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ อย่างน้อยๆสึกไปก็ต้องประมาณ 1.1 1.2 แหละนะครับถึงจะพอบอกได้ว่าเป็นเหรียญแท้นะครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะครับว่าเหรียญนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยคุยกับทางเจ้าของเดิมไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่แท้เนี่ยส่งคืนนะครับเขาก็รับประกันนะครับว่าแท้นะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันนะครับอันนี้ชั่งเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยส่งเกรดตอนปลายเดือนนี้นะครับ มาดูกันนะครับแต่น้ำหนักเท่าไหร่กันเอ่ยเหรียญนี้นะครับปึ๊บ 1.1 ครับ ซึ่งไม่รู้ 1.1 เท่าไหร่อาจจะ 1.1 ไปปลายใกล้ๆ 1.2 ก็ได้นะครับเสียดายว่าเครื่องชั่งนี้มันไม่มีทศนิยมตำแหน่งที่2นะครับก็ 1.1 ก็ยังพอรับได้นะครับ1.2เมื่อกี้ 1.2 เนี่ย 1.2 แสดงว่าเมื่อกี้ 1.1 ใกล้ๆ 1.2 แล้วนะครับประมาณ 1.2 ซึ่งก็ใกล้ๆ 1.25 นะครับก็ถือว่ายังพอได้ลุ้นนะครับว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแท้แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ครับ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวถ้าผมส่งเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับได้ลงตลับออกมาว่าเป็นเหรียญแท้เดี๋ยวค่อยนำกลับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเหรียญนี้เนี่ยฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามเจ้าเหรียญนี้ต่อไปด้วยนะครับว่าไอ้เจ้าเหรียญนี้เนี่ยนะครับอนาคตมันจะได้ไปอยู่ที่ไหนนะครับจะส่งคืนเจ้าของเดิมเป็นเหรียญปลอมหรือว่า ส่งเกรดแล้วทางบริษัทต่างประเทศนะครับรับประกันมาว่าเป็นเหรียญแท้นะครับแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้ใส่ตลับมาเป็นเหรียญแท้ครับคิดว่านะครับก็ซื้อมาไม่ต่ำกว่า 2,500 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับเขาขายมาผมมาไม่ต่ำกว่า 2,500 นะครับซึ่งอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะราคาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติมันเป็นเหรียญตัวอย่างจริงๆตามที่ในวงการเขาคุยกันนะครับก็อนาคตอาจจะพุ่งไปเป็นหมื่นก็เป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้ล่ะอนาคตถูกไหมครับถ้ามันหาเจอยากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนื้อดีบุกเนี่ยมันจะทนทานน้อยกว่าเนื้อทองแดงและทองเหลืองด้วยนะครับดีบุกเนี่ยพอเก็บไว้ในโดนความชื้นมากๆไม่เก็บคือเก็บไม่ดีนะครับมันจะกรอบมันจะแตกมันจะดำครับ นะครับไอเหรียญนี้เก็บมาดีพอสมควรเลยนะครับยังมีผิวอยู่เลยนะวิ้งวิ้งอยู่เลยนะครับ ถ้างั้นก็รบกวนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมมีนะครับท่านผู้ชมเอาไปชั่งน้ำหนักดูได้นะครับถ้าท่านผู้ชมมีก็นำไปขายในกลุ่มเฟซได้เองก็ได้นะครับก็ได้กำไรดีกว่าที่จะนำมาขายผมนะครับแต่ถ้าเกิดจะนำมาขายผมเนี่ยก็ราคาได้ให้ได้ไม่เต็มหรอกครับก็อาจจะได้ให้แค่ หลักร้อยปลายๆประมาณนั้นนะครับโอเคครับถ้างั้นก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ถ้างั้นฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ